จะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุด ของเทศกาลสงกรานต์ของคนไทยนะครับ แล้วก็เป็นวันที่สำคัญต่อสถาบันครอบครัวด้วย วันผู้สูงอายุแห่งชาติ 13 เมษายน และวันครอบครัวไทย 14 เมษายน ผมขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยนั้นได้เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ กลับไปหาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้มีพระคุณนะครับสวดมนต์ไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วย รัฐบาลมีความห่วงใยในเรื่องของการสัญจรไปมา การเดินทาง ทั้งในส่วนของทางบกทางเรือทางอากาศก็ตามนะครับ ก็เป็นห่วงเราได้มีการรณรงค์ผ่านโครงการแล้งนี้ไม่แล้งน้ำใจขับขี่ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ ลดการใช้โลหิตนะครับคือหมายความว่า อย่าให้ต้องมีการท่องเที่ยวกันแล้วเสียเลือดเนื้อ นะต้องมีการใช้การบริการ เลือดเป็นจำนวนมากเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับก็อยากให้เป็นเทศกาลแห่งความสุขทั่วหน้า ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน พนักงานส่วนท้องถิ่นอปพร อาสาสมัคร ตำรวจทหารนะครับที่เสียสละเวลาทุ่มเทแรงกาย ในห้วงวันหยุดยาว เพื่อจะดูแลความปลอดภัยดูแลบ้าน ให้กับประชาชนการบริการจัดจุดพักรถพักสายตา จุดบริการประชาชน ซ่อมยานพาหนะ มีการบริการทางการแพทย์ การตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ การตั้งป้ายจราจรป้ายบอกทางและเส้นทางลัดอื่นๆนะครับ จะช่วยให้ทุกคนได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย บรรดาคนขับรถ10 ล้อพนักงานขับรถสาธารณะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ไม่ดื่มสุราเพราะว่าชีวิตทุกคนนั้นฝากไว้กับท่านนะครับ ลองดูว่าเราจะขับรถอย่างไรให้ปลอดภัยมีความสุข ลดอันตรายต่อชีวิตตนเองและผู้อื่น ท่านจะต้องทำให้ เรารู้สึกว่าประเทศชาติของเรานั้น น่าอยู่ขนาดไหนนะครับ นอกจากนั้นก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทย รัฐบาลโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการรณรงค์โครงการให้ประชาชนเล่นน้ำในประเพณีสงกรานต์ตามวิถีปฏิบัติอย่างเหมาะสมเช่นการแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ไม่ใส่เสื้อผ้าที่ล่อแหลมกริยาไม่สุภาพที่ไม่ใช่วัฒนธรรมของเรานะครับ แล้วก็ให้ต่างชาติประทับใจ พร้อมทั้งรณรงค์การแต่งกายด้วยผ้าไหมผ้าไทยผ้าพื้นเมืองเสื้อลายดอกนะครับ ก็ต้องขอความร่วมมือในการงดจำหน่ายสุราด้วยนะครับงดดื่มเครื่องดองของเมา ในบริเวณที่มีการจัดกิจกรรมงานสงกรานต์ แล้วก็ขอความร่วมมือกับ บรรดาประชาชนที่เล่นน้ำนะครับก็จะต้องไม่ให้มีสิ่งเจือปน แป้งน้ำแข็ง รวมทั้งงดการใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับอย่าให้ผิดกฎหมายแล้วกันหรืออุปกรณ์เล่นน้ำอื่นๆที่อาจจะเกิดอันตราย รวมความถึงไม่ขับรถกระบะบรรทุกน้ำไปที่ชุมชน หรือบริเวณจัดงานนะครับ โดยรณรงค์ให้ใช้ขันน้ำตามประเพณีและวัฒนธรรมดั้งเดิม การส่งเสริมภาพลักษณ์ด้วยกิจกรรมการแสดงที่เหมาะสมในการเล่นน้ำสงกรานต์ ให้งดการแสดงหรือการเต้นที่ไม่เหมาะสมกับวัฒนธรรมไทย อย่างเช่นที่ผ่านมาทุกครั้งนะครับก็จะมีบุคคลเหล่านี้อยู่ นั้นขอให้มีการกำหนดเวลาการเล่นน้ำที่ชัดเจนเพื่อป้องกันปัญหาการจราจร แล้วก็ป้องกันการ เกิดอาชญากรรมในยามวิกาลด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อน เรามีความเสี่ยงในเรื่องพายุฤดูร้อนนะครับ 2-3 ครั้งที่ผ่านมาก็มีอันตรายเกิดขึ้น เราก็ได้เตือนไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีจุดบกพร่องอยู่ เพราะฉะนั้นหลายพื้นที่ของประเทศจะประสบปัญหาฝนฟ้าคะนองลม กระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกนะครับ ผมก็ขอให้พี่น้องทุกคนนั้นรักษาสุขภาพ ในส่วนของรัฐบาลผมได้สั่งการให้ทุกกระทรวงตรวจสอบความเสี่ยง ดำเนินมาตรการป้องกันเชิงรุกเช่นการตรวจสอบแก้ไขโครงสร้าง ของป้ายโฆษณาเสาไฟฟ้าต้นไม้ใหญ่ริมทาง ไม่เกิดความเสียหายโค่นล้มลงมามีผลต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับ รวมทั้งเตรียมคนและเครื่องมือให้พร้อมสำหรับการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเยียวยานะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วอย่างทันที ช่วยกันดูแลนะครับ รวมความไปถึงเรื่องขยะ ขณะนี้ก็มีปัญหาในเรื่องการระบายน้ำท่อระบายน้ำเต็มไปด้วยขยะ นะซึ่ง เราก็คงโทษเจ้าหน้าที่ฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับประชาชนทุกคนต้องร่วมมือกัน ผมได้รับรายงานว่า ในแต่ละวันนั้นในคลองบางคลองนะครับที่มี เครื่องมือในการ กำจัดขยะรวบรวมขยะเนี่ยแต่ละวันมี ขยะที่เป็นถุงพลาสติกหรือของที่ มันทำให้ท่ออุดตันเป็นจำนวนมากนะครับวันละ ประมาณ30 ตันนะครับอุดตันทำให้ระบายน้ำไม่ออกนี่จะทำยังไงส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลองที่มีประชาชนอยู่อาศัยตามแนวคลองทั้งสิ้นนะครับก็จะทิ้งลงไปในคลองบ้างอะไรบ้างหรือแม้กระทั่งขยะตามบ้านเรือนก็ตามนะครับก็ทิ้งลงไปมันก็ไหลไปอุดท่อที่น้ำจะลงมาในท่อใหญ่มันก็เกิดปัญหาหมดนะครับน้ำก็ท่วม ถ้าไม่ช่วยกันแบบนี้มันก็ไปไม่ไหวหมดนะรัฐบาลก็ทำไม่ไหวกทมก็ทำไม่ไหวนะครับก็อย่าโทษกันไปกันมาแล้วกันนะร่วมมือกันทำนะครับ สำหรับในเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศเมื่อวันพุธที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานั้น ผมได้มีโอกาสต้อนรับนายกรัฐมนตรีดมิทรี เมดเวเดฟนะครับแห่งสหพันธรัฐรัสเซียและคณะ ในการเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล ก็นับเป็นการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบ 25 ปี ของนายกรัฐมนตรีรัสเซียนะครับ ทั้งนี้รัสเซียกับไทยนั้นเป็นมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน มาอย่างยาวนานนะครับเกือบ 120 ปีแล้วนะครับปัจจุบันก็ประมาณ 118 ปี 2560 จะครบ 120 ปี ในการเดินทางมาไทยครั้งนี้จะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดให้มากขึ้นนะครับ ยาวนานแต่ค่อนข้างที่จะ มีความสัมพันธ์กันในแต่ละมิตินั้นค่อนข้างจะน้อยนะครับวันนี้เราจะต้องเพิ่มให้มากขึ้น ก็จะเป็นการยกระดับความร่วมมือในทุกมิตินะครับบนพื้นฐานของ การมีผลประโยชน์ร่วมกัน โดยผมและท่านนายกรัฐมนตรี เมดเวเดฟนะครับได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการลงนาม ใน MOU ภาครัฐ 5 ฉบับนะครับจะครอบคลุมในเจตนารมณ์ของเราของผู้นำสองประเทศ และก็ของสองประเทศนั้นด้วยเรื่องของการลงทุนเรื่องพลังงานเรื่องวัฒนธรรมเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องการต่อต้านยาเสพติดนะครับ ซึ่งผมก็ได้เรียนให้พี่น้องทราบพอสังเกตไปบ้างแล้วนะครับก็จะเพิ่มเติม ในเรื่องด้านเศรษฐกิจดังนี้นะครับเราจะร่วมกันผลักดันให้การค้าทวิภาคีเติบโตขึ้นจาก 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต่อปีนะครับให้เป็น 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปีหน้า โดยการเปิดตลาดสินค้าระหว่างกัน มีการลดอุปสรรคการอำนวยความสะดวกทางการค้า และผมก็ขอให้นายกรัฐมนตรีรัสเซียได้พิจารณานำเข้ายางพาราสินค้าเกษตรอื่นๆนะครับและอาหารเช่นข้าวเนื้อหมูแช่แข็ง ผักผลไม้สด รวมทั้งได้เชิญชวนรัสเซียได้เข้ามาร่วมในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะครับระบบโลจิสติกส์ของไทย ตามยุทธศาสตร์แผนการลงทุน ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ส่วนของผู้ประกอบการของไทย ก็มีความสนใจนะครับที่จะไปลงทุนในการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์และอาหารในรัสเซียเพิ่มขึ้น ทั้งสองฝ่ายจะอำนวยความสะดวกให้การสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆแก่นักลงทุนภาคเอกชนของแต่ละฝ่ายอย่างเต็มที่นะครับ ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รัสเซียปัจจุบันนั้นมีความเจริญก้าวหน้าในด้านนี้สูงกว่าเรามากนะครับ ทั้งในด้านการศึกษาการวิจัยและการนำผลการวิจัยมาผลิตเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์ เราก็จะส่งเสริมระหว่างกันให้เกิดความร่วมมือระหว่างสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติสวทช.เรานะครับกับศูนย์นวัตกรรมสโคลโกโว Innovation Center นอกจากนั้นยังเห็นพ้องในหลายเรื่องนะครับเช่นการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนด้านวิชาการ และผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์การแพทย์และอวกาศ การสานต่อความร่วมมือในการส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ ปิโตรเลียมและการพัฒนาบุคลากรในด้านนี้นะครับ แล้วก็การร่วมมือในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีดาวเทียมนำทางอีกด้วย แนวทางในการสานต่อความร่วมมือต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีก็คือ Moscow Region State University กับวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามได้ลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ในการพัฒนาหลักสูตร มัคคุเทศก์และภาษารัสเซียนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการลงนามความตกลงของภาคเอกชนอีก5ฉบับเกี่ยวความร่วมมือภาคเอกชนทั้งสองฝ่าย ในด้านหนึ่งคือการสำรวจตลาดและกระจายสินค้ารัสเซียในไทย2การแลกเปลี่ยนข้อมูลทางธุรกิจ3ความร่วมมือด้านการลงทุนในประเทศที่3 4. ความร่วมมือด้านการพัฒนาเทคโนโลยี ดาวเทียมนำทาง 5. ความร่วมมือด้านการศึกษาในสาขา การบริหารจัดการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะครับ คือต้องเพิ่มทั้งสองด้านนะครับ ทั้งเราไปเขาเขามาเราด้วยทั้งหมดทุกประเด็นนะ ทั้งนี้ผมได้สั่งการให้ขยายผล ความร่วมมือดังกล่าวนั้นไปสู่แผนปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรม ให้เร่งดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยรัสเซีย ซึ่งเราจะมีการประชุมในกลางปีนี้นะครับ ก็ต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อมก่อน มันจะได้ก้าวหน้าโดยทันที ไม่ใช่ต้องรอไปประชุมอีกครั้งแล้วมาสั่งกันอีกครั้งไม่เอานะ